นี่คือเซตหม้อกระทะที่เหมาะกับชาวหอชาวคอนโดที่สุด
ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมนะคะมาดูกัน วันนี้ฟางได้เซ็ตกระทะเรดเชฟ5ชิ้นมาค่ะ ชิ้นแรกก็จะเป็นฝานะคะ ขอบเป็นซิลิโคน ต่อมาเป็นหม้อขนาด 20 เซนค่ะ ทั้งเซตนี้ใช้ได้กับเตาทุกชนิดเข้าเตาอบก็ได้ ส่วนอันนี้เป็นกระทะขนาด 20 เซนค่ะ และอันนี้เป็นกระทะขนาด 26 เซนค่ะ งงไหมเรียกหม้อเรียกกระทะแต่ไม่มีด้ามจับ เพราะด้ามจับเขาอยู่นี่ค่ะ ถามจริงใครมันเป็นคนคิด นี่คือด้ามจับหม้อที่สามารถถอดประกอบได้นะคะ แบบวันนี้อยากต้มซุป จึ๊บ หนีบหม้อมาเลย หรือวันไหนอยากกินไข่เจียวจุ๋มจิ๋มไปค่ะ หนีบกระทะเล็กมา แล้วถ้าวันไหนอยากผัดกะเพราแบบกินกันทั้งหมู่บ้านก็หนีบกระทะใหญ่มาเลยค่ะ คือจะบอกว่าตัวหม้อตัวกระทะในเซตนี้นะคะ สามารถเข้าเตาอบได้ทุกชิ้น ตัวหม้อร้อนไวนะคะ
เคลือบ non-stick มาให้ไม่ต้องกลัวติดกระทะ
ทำกับข้าวเสร็จแล้วจะล้างกระทะก็ง่าย ไม่เกะกะซิงค์เพราะถอดด้ามได้ ล้างเสร็จจะเก็บยังง่าย ด้ามใส่ตะกร้าช้อน ตัวกระทะก็ใส่ตะกร้าจานไปเลยค่ะ
ประหยัดพื้นที่ขนาดนี้ชาวหอชาวคอนโดต้องชอบ